สวัสดีค่ะพี่พี่ FC วันนี้น้องมารินจะมาแสดงการทำ
นวดเลย นั่นแหละนวดไปเลยนวดนวดเลย
ขนมบัวลอยนะคะทำเองกินเองค่ะ
นวดเลย มันดีน้ำมันเลยไหม ดูน้องหัวเราะใหญ่เลย โชว์มือตรงนี้
นวดแป้งแป้งติดมือเต็มเลยค่ะ
นี่ เอาละปั้นเลย นี่แหละลูกทำไปปั้นกลมๆแบบนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราทำให้พี่ๆเขากินกันนะลูก
อยากกิน
เอามาเลยเนี่ยกินโอเค
ดีมีปั้นโฉมีไม่ปั้นเจ๊
อะไรนะคะ
โฉมีไม่ปั้นจะมีปั้น
คืออะไรลูก
ทำไมมันหมดแย่
โอ้ เก่งมากเลยเอาให้เกี้ยงเอาให้เกี้ยง
ทำไมยังไม่หมดแย่
นี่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 ให้ดูนี่ เอาเหลือสีเหลืองปั้นสีเหลืองเอาปั้นให้เอารวมให้มันเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้เลย ยังไม่
มันยีบใส่
จะเสร็จแล้วลูก อุ้ย
น้องมารินชอบใจขำใหญ่เลยค่ะทำแป้งหล่น
หล่นเลย
ดันยน
หล่นเลย
หยุดตรงโต๊ะ ไม่ใช่หยุดตรงดินหยุดตรงโต๊ะ
หล่นตั้งแล้วหล่นตั้งแล้วก็หยิบขึ้นมาได้ เราแล้ว
ไม่อยากกิน อยากกิน
ได้เลยได้เลยอยากกินใช่ไหม
มารินก็อยากจะกินไวๆนะคะปั้นลูกใหญ่มากเลยค่ะ
หมด
โอ้ หลังๆมารินดูนี่นะลูกก้อนใหญ่เชียว เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกัน ใช่
มันโยนอ่ะ
ตอนนี้ก็ลวกแป้งเสร็จแล้วนะคะน้องมารินก็จะลองชิมค่ะ
อันนี้หล่นเราก็ทิ้งไปเลย
อันนี้ไอ้
หล่นแล้ว เอาลองบี้ดูก็ได้นะไปลองบี้ดูก็ได้นะ
อยากกิน
ลองชิมดู เป็นยังไง อร่อยไหม ขอดูนะ
บอกว่าไม่อร่อยรสมันจืดค่ะ
ไม่อร่อย มันยังจืดอยู่ใช่ไหมมารินเดี๋ยวรอกะทิก่อน นี่ มาริน
น้องใช้ช้อน
เอาช้อนเลยช้อน เป็นไง
แม่มิวก็ทำเสร็จแล้วนะคะถึงเวลากินจริงๆแล้วค่ะ
อร่อยไหม
น้องสงสัย
ให้กี่คะแนน
น้องมาคินอยากกินด้วยร้องใหญ่เลยค่ะ
ให้ 3 คะแนนเป็นเท่าไหร่คะ ได้ไหมนะ
ผีมันทำเองมันก็กินเอง
ฝีมือมารินทำเองมันก็กินเองใช่
บอกว่าทำเองกินเอง คุณแม่ถามว่าอร่อยไหมให้กี่คะแนน บอกว่าให้3 คะแนนค่ะ
กินเจม
เค็มๆแล้วเป็นยังไง
แล้วก็ถึงเดิมเดิม
รสชาติมันเป็นไอ้ texture มันเป็นยังไงคะ มันนิ่มๆหรือเหนียวเหนียว
มันใหญ่
เหมือนเยลลี่เหรอ
ท่าทางน่าจะอร่อยมากนะคะ ถึงกับยกซดเลยค่ะ
อร่อยมาก
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เกลี้ยงเลย อร่อยสุดๆ
ขอบคุณพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชม
หมดแล้วค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
หมดแล้วค่ะ สุดยอด